สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะที่เราได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอความรักของพระเจ้านะคะที่จะสถิตอยู่ท่ามกลางท่านทั้งหลายนะคะสืบๆไปเป็นนิจนะคะ และขอพระเจ้าที่จะหนุนน้ำใจเราทุกคนด้วยนะคะ พี่น้องคะเวลาที่มีใครสักคนเข้ามาบอกเราว่าใช้ชีวิตแบบนี้สิทำแบบนี้สิเดินแบบนี้สิถึงจะถูกต้อง เรารู้สึกยังไงคะเรารู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมคะเรารู้สึกว่าทำไมคุณต้องมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของเราขนาดนี้นะคะ โดยเฉพาะในสมัยนี้นะคะ ก็จะมีคำพูดติดปากนะคะว่า my body is my choice นะคะ ร่างกายของฉันชีวิตของฉันก็เป็นทางเลือกของฉันนะคะ แม่แกะตัวหนึ่งนะคะ อาศัยอยู่ท่ามกลางฝูงแกะ และแม่แกะตัวนั้นก็มีลูกแกะอยู่2ตัวด้วยกันนะคะ ทุกๆวันแม่แกะก็จะออกไปข้างนอกเพื่อที่จะหาอาหารนะคะ เวลาที่แม่แกะจะออกไป แม่แกะก็จะบอกกับลูกว่า อยู่แต่ในถ้ำนะ อย่าออกไปข้างนอก อย่าวิ่งเล่น อย่าวิ่งซนนะคะ ให้ใช้ชีวิตอยู่แต่ในถ้ำ เพราะว่าข้างนอกนั้นมีหมาป่าที่จ้องจะกินลูกๆอยู่นะคะ ลูกแกะนะคะ ในวันแรกพวกเขาก็ตั้งใจฟังแม่เป็นอย่างดีนะคะ พวกเขาไม่ได้วิ่งหรือว่าวิ่งซนออกไปนะคะ อยู่แต่ในถ้ำนะคะ แต่นานวันเข้านานวันเข้านะคะ รู้สึกว่าข้างนอกนั้นมันช่างดึงดูดใจเหลือเกิน อยากจะทำตามใจตัวเองสักครั้งหนึ่ง และในที่สุดวันหนึ่งขณะที่แม่แกะนะคะ ออกไปหาอาหารกิน ลูกแกะก็ออกไปข้างนอกนะคะ ออกไปกินหญ้าสีเขียวสดที่ดูงดงามและก็สบายตาของตัวเองนะคะ เมื่อเดินไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีหมาป่าตัวหนึ่งจ้องพวกเขาอยู่นะคะ เมื่อเขาเดินออกไปนะคะ หมาป่าตัวนั้นก็เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ถามลูกแกะว่า ไปที่ไหนเหรอ กำลังหาหญ้าสีเขียวสดอยู่ใช่ไหม เนี่ยเขารู้จักที่อยู่ที่หนึ่งนะคะ เมื่อลูกแกะเห็นหมาป่านะคะ ก็ตกใจกลัวนะคะ รู้ได้ทันทีเลยว่ามันเป็นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเขาแน่นอนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่แม่แกะบอกกับลูกแกะว่าหากเจออันตรายแล้วให้ตะโกนเสียงดังเพื่อเรียกความช่วยเหลือนะคะ เมื่อลูกแกะนึกถึงได้ถึงคำสอนของแม่นะคะ มันก็ตะโกนเสียงดังนะคะ และทำให้แม่แกะนะคะ แล้วก็ฝูงคนอื่นๆได้ยินแล้วก็วิ่งกรูกันเข้ามาช่วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกแกะไม่เคยทำตามใจตัวเองอีกเลย เชื่อฟังคำของแม่อย่างดีเยี่ยมนะคะ พระคัมภีร์นะคะไม่ได้บังคับให้เราทำตามหรือว่ามาบงการชีวิตของเรานะคะ แต่เป็นหนังสือที่ปรากฏแนวทางที่ถูกต้อง เมื่อเราเชื่อเราวางใจและเราปฏิบัติตาม เราได้รับสันติสุข แต่เมื่อเราออกห่างจากทางของพระเจ้านะคะ เราก็จะเจอกับอุปสรรคที่จะเข้ามา ดึงเราออกจากความรักของพระเจ้า การดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ก็เหมือนกับลูกแกะนะคะ ที่ดำเนินชีวิตตามที่แม่แกะได้สอนไว้ วันนี้นะคะดิฉันก็อยากจะมาแบ่งปันในหัวข้อ3จอในการดำเนินชีวิตด้วยกันนะคะ ขอร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราโมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสได้มาฟังพระวจนะด้วยกันพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าที่จะทรงหนุนใจข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเชื่อมั่นอยู่ในความรักของพระองค์และขอพระองค์ที่จะทรงรับรองข้าพระองค์ด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องคะพระธรรมยากอบนะคะพระธรรมเล่มนี้ไม่ได้เขียนถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เขียนถึงบุคคลหลายคนที่เป็นคริสเตียนเพื่อที่จะเตือนพวกเขาและสอนพวกเขาให้ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องในข้อที่17ถึงข้อที่27นั้นนะคะเป็นคำแนะนำจากยากอบนะให้ทุกคนที่จะไวในการฟังนะคะช้าในการพูดและก็ช้าในการโกรธมีสติเมื่อมีปัญหาเข้ามาในชีวิตนะคะก็จะแก้ไขปัญหาได้เมื่อเรามีสตินะคะและนำพระคำมาใช้นะคะแต่คนทั่วไปดำเนินชีวิตยังไงคะดำเนินชีวิตตามความต้องการของตัวเองไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองได้นะคะพระวจนะของพระเจ้านะคะได้กำชับและปลูกฝังเราให้ดำเนินชีวิตตามอย่างพระเยซูคริสต์นะคะพี่น้องคะ3จอในวันนี้นะคะไม่ใช่จอมือถือจอ iPad หรือจอคอมพิวเตอร์นะคะใช่ค่ะจอเหล่านี้เป็นตัวนำเราในการดำเนินชีวิตช่วยเราในการเดินทางไปที่ต่างๆช่วยเราในการทำงานนะคะแต่วันนี้นะคะ3จอในวันนี้ไม่ใช่จอเหล่านี้นะคะแต่เป็นจอที่มาจากพระคัมภีร์นะคะ ประการที่1นะคะจงฟังอย่างตั้งใจนะคะในยากอบบทที่1นะคะข้อที่19ถึง21นะคะในพระธรรมตอนนี้นะคะได้บ่งชี้ให้เราว่าให้เรา ไวในการฟังช้าในการพูดนะคะในข้อที่19นะคะพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงเข้าใจเรื่องนี้เถิดคือให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธ การไวในการฟังนะคะการฟังเป็นสิ่งสำคัญการฟังหมายถึงการใส่ใจเข้าใจและก็รับฟังด้วยความรักนะคะถ้าเราฟังแบบนี้ในการดำเนินชีวิตนะคะมันจะเรียบง่ายเราจะเข้าใจได้ง่ายนะคะการฟังเป็นสิ่งสำคัญในทุกๆด้านทั้งการเรียนการทำงานหรือการดำเนินชีวิตนะคะถ้าเราฟังอย่างตั้งใจในการเรียนเราก็จะสามารถทำข้อสอบได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราฟังอย่างตั้งใจนะคะเราจะไม่พลาดสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราไม่ตั้งใจฟังนะคะสิ่งสำคัญหลายสิ่งก็หลุดลอยออกไปและหลายอย่างเราไม่สามารถดึงกลับมาได้นะคะพี่น้อง เมื่อเรามีการถกเถียงภายในครอบครัวนะคะถ้าเราเปิดใจฟังผู้อื่นก่อนนะคะและเราไม่ตอบกลับทันทีเราจะเห็นถึงความรู้สึกบางอย่างที่อยู่ภายในใจของเขานะคะคนเรานะคะปากมักจะไวกว่าสมองเสมอนะคะเมื่อได้ยินคำพูดก็ตอบสนองทันทีโดยที่เราไม่ได้ประมวลผลที่จะตามมาด้วยนะคะถ้าเราช้าลงสักนิดนะคะฟังให้มากขึ้นเราก็จะเห็นถึงความเจ็บปวดของคนอื่นนะคะเราจะเข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะ เราควรที่จะฝึกการฟังด้วยใจที่รักนะคะเพื่อที่จะสร้างสันติสุขในครอบครัวและในชุมชนนะคะความโกรธนะคะไม่ได้มาจากพระเจ้านะคะแต่มาจากเนื้อหนังของมนุษย์เพราะฉะนั้นแล้วมันยากที่จะปฏิเสธแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะเราสามารถต่อต้านได้นะคะถ้าเราขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าผู้รอบรู้ทุกอย่างนะคะ พระเยซูคริสต์เองทรงเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะในการฟังเมื่อพระองค์ทรงพบผู้ที่ทุกข์ยากหรือว่าคนบาปนะคะพระองค์ทรงฟังอย่างตั้งใจและช่วยเหลือพวกเขารักและก็เมตตาเสมอนะคะในตอนที่คนโรคเรื้อนนะคะร้องขอพระองค์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์นะคะพระองค์ฟังอย่างตั้งใจพระองค์ไม่ได้ปล่อยแบบผ่านไปทีนะคะแต่พระองค์ตอบสนองนะคะในวันที่ซักเคียสนะคะพูดถึงความบาปของตัวเองยอมรับถึงบาปที่ตัวเองได้ทำและพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขนะคะพระเยซูคริสต์ยินดีเป็นอย่างมากนะคะทรงยินดีและทรงปรีดาในความกลับใจของซักเคียสนะคะและไม่ได้กล่าวโทษเขาเลยว่าเขาเป็นคนบาปเขาทำแบบนี้มาก่อนเขาเป็นคนเก็บภาษีพระเยซูคริสต์ไม่ได้พูดแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเราที่ถูกเรียกว่าสาวกของพระองค์นะคะเราจะทำตามอย่างเนื้อหนังของเราหรอ เราจะทำอยู่ไหมคะเราคงจะไม่ทำแบบนั้นถ้าเรายังทำอยู่แสดงว่าเราไม่ได้ติดตามพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง เมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างในการฟังนะคะเราก็ควรจะเริ่มต้นอย่างตั้งใจฟังอย่างรอบคอบและฟังด้วยความรักนะคะ ในประการที่2นะคะจงประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าในยากอบบทที่1ข้อที่22ถึง25นะคะ แต่จงเป็นผู้ประพฤติตามพระวจนะไม่ใช่เป็นเพียงผู้ที่ฟังเท่านั้นมิฉะนั้นจะเป็นการหลอกลวงตัวเอง พี่น้องคะพระเจ้าเรียกร้องให้เราประพฤติตามอย่างพระวจนะของพระเจ้าไม่ใช่แค่การฟังเท่านั้นนะคะ การฟังนะคะจะเริ่มต้นจากนั้นก็จะเป็นการประพฤติตามอย่างพระวจนะของพระเจ้านะคะพระเจ้าได้เตือนเรานะคะและได้สอนเราให้เรา ทำตามพระวจนะของพระเจ้าหลังจากจบการนมัสการแล้วจบการแบ่งปันแล้วเราอย่าลืมที่จะนำเอาพระวจนะของพระเจ้าที่จะไปใช้กับชีวิตของเราพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราฟังเฉยๆนะคะแล้วก็ปล่อยผ่าน วางพระวจนะไว้ตามดินตามข้างทางนะคะนกมาจิกกินหรือว่าพวกหญ้านะคะหรือว่าวัชพืชต่างๆปกคลุมมันนะคะถ้าเราทำอย่างนี้นะคะเราก็ไม่ต่างจากคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเลยเราฟังและเราปล่อยผ่านนะคะอย่าให้เราเป็นแบบนี้เลยให้เรารับเอาพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจของเราแต่เราอย่าปล่อยให้สิ่งล้ำค่าเหล่านี้ช่วงชิงหรือว่าถูกหายไปนะคะถ้าเราส่องกระจกดูตัวเองในทุกๆเช้านะคะเราส่องกระจกเสร็จเราออกไปข้างนอกเราทำธุระของเรานะคะเมื่อเราทำแบบนั้นนะคะ เรามีงานมากมายที่เกิดขึ้นเราก็จะลืมหน้าตาตัวเองว่าตอนเช้าของเราเป็นยังไงนะคะเรามัวแต่ยุ่งอยู่กับกิจวัตรประจำวันของเราจนลืมว่าแท้จริงแล้วหน้าตาเริ่มแรกของเรานั้นเป็นยังไงนะคะ คนที่ฟังพระวจนะและไม่ปลูกฝังมันไว้ในใจนะคะไม่ประพฤติตามนะคะก็เป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาลืมจุดเริ่มต้นของเขาไปนะคะมัน จะเกิดขึ้นกับเมล็ดที่ถูกวางไว้บนพื้นดินเท่านั้นนะคะพระวจนะของพระเจ้าที่ถูกวางไว้และถูกช่วงชิงไปนะคะแต่เมื่อใดก็ตามนะที่พระวจนะของพระเจ้าหรือเมล็ดนั้นนะคะถูกปลูกไว้นะคะมันก็จะเริ่มทำงานโดยทันทีนะคะ บทเรียนที่สำคัญนะคะพระวจนะของพระเจ้า การนำพระวจนะของพระเจ้าไปปฏิบัติในชีวิตของเรานะคะพระเยซูคริสต์ทรง สอนแล้วก็มีบัญญัติให้กับเรานะคะคือให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่เราได้สอนพวกท่านไว้นะคะเป็นสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงบอกกับเรานะคะพระเยโฮวาห์นะคะพระเจ้าก็ได้กำชับบอกกับโยชูวาด้วยนะคะว่าให้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้านะคะทั้งกลางวันและกลางคืนและระวังที่การกระทำที่ถูกเขียนไว้นั้นทุกประการนะคะเน้นย้ำถึงพระวจนะของพระเจ้าที่ต้องกระทำตามพระวจนะของพระเจ้านะคะได้ยินเป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะแต่แน่นอนว่าไม่ใช่จุดสูงสุดนะคะคริสเตียนของเรานะคะมีพระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าเรารู้ดีว่าพระธรรมเล่มนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ใช้ในการดำเนินชีวิตเป็นพระธรรมแห่งชีวิตที่มาจากพระเจ้านะคะถ้าเราอ่านเราฟังและเราทำตามพระวจนะของพระเจ้านะคะก็จะเกิดผลดีกับเราเราจะได้รับรู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าแต่ถ้าเราฟังอย่างเดียวอ่านอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้นำมาใช้ในชีวิตของเรานะคะ พระคำของพระเจ้าก็เปล่าประโยชน์นะคะแต่เมื่อเรานำไปใช้นะคะสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตเราและจะเติบโตขึ้นภายในจิตใจของเราพระเจ้าบอกให้เรารักคนอื่นเราก็จะรักคนอื่นนะคะแล้วก็เราจะรักด้วยความรักของพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์เองนะคะก็ทรงดำเนินชีวิตตามอย่างพระวจนะของพระเจ้าแม้ในวันที่พระองค์ทรงอดอาหารถึง40วัน40คืนมารซาตานก็มาล่อลวงพระองค์นะคะแต่พระองค์ไม่ได้หลงไปกับมันพระองค์ไม่ได้หลงไปกับการล่อลวงนั้นแต่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าทรงนำพระวจนะของพระเจ้ามาต่อสู้กับมารซาตาน ผู้ที่ดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าผู้นั้นก็เป็นผู้ที่มีความสุขอย่างแท้จริงแม้ปัญหามากมายและอุปสรรคเข้ามาล่อลวงนะคะในชีวิตแต่พวกเขาจะมีบัญญัติของพระเจ้าที่จะนำก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปนะคะ ในประการสุดท้ายนะคะจงเป็นผู้ที่ควบคุมลิ้นของตัวเองนะคะในยากอบบทที่1นะคะข้อที่ 26 ถึง 27 นะคะถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรมแต่ไม่ควบคุมลิ้นของตนก็ เขาก็เป็นคนที่หลอกลวงจิตใจของตัวเองและธรรมะของคนคนนั้นก็ไม่มีประโยชน์พี่น้องคะ ลิ้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะคะคนที่บอกว่าตัวเองชอบธรรมแต่ว่าไม่สามารถควบคุมลิ้นของตัวเองได้คนนั้นก็กำลังหลอกลวงตัวเองอยู่อย่างแน่นอนการควบคุมลิ้นคือการไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีการยับยั้งชั่งใจตัวเองนะคะการไม่กล่าวโทษผู้อื่นหรือวิจารณ์ผู้อื่นนะคะในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะผู้ที่มีธรรมะหรือผู้ที่ชอบธรรมคือผู้ที่หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับหญิงม่ายและก็เด็กกำพร้าเพราะพวกเขาเหล่านั้นนะคะไม่สามารถที่จะหาคนที่จะมาช่วยเหลือจุนเจือเขาได้นะคะเขาเหล่านั้นคือคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ผู้ที่หยิบยื่นน้ำใจให้กับเขาคือคนที่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยการควบคุมลิ้นเป็นสิ่งสำคัญเพราะคำพูดความ สามารถสร้างหรือว่าทำลายคนได้นะคะการพูดโดยไม่ระวังเช่นการนินทาการพูดคำหยาบการโกหกนะคะเป็นสิ่งที่ขัด กับพระวจนะของพระเจ้านะคะถ้าเราไม่สามารถควบคุมลิ้นของตัวเองได้แม้ว่าเราจะบอกว่าเราเป็นคนเคร่งศาสนาเราเป็นคนที่ทำตามบัญญัติของพระเจ้าแค่ไหนนะคะก็ถือว่าไร้ค่าในสายพระเนตรของพระเจ้านะคะ หลายคนนะคะที่อยู่ต่อหน้าผู้อื่นนะคะมักจะกล่าวว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ไร้มลทินนะคะไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะทำสิ่งที่ถูกต้องยืดอกมั่นใจในการรักษาบัญญัติของตัวเองนะคะแต่ปากของเขานะคะพูดออกมามีแต่การแทงทำร้ายผู้อื่นนะคะเมื่อเขาได้ยินการร้องขอความช่วยเหลือนะคะเขาก็ปฏิเสธไม่เอาผมไม่ทำด้วยนะคะสิ่งที่น่ากลัวในร่างกายมนุษย์นะคะก็คือลิ้นนะคะสามารถทำให้คนหนึ่งนะคะเติบโตขึ้นได้และสามารถทำให้คนหนึ่งนะคะย่อยยับได้นะคะ คนที่ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์นะคะแต่กลับนินทาหรือทำร้ายผู้อื่นโดยผ่านคำพูดนะคะไม่สามารถนับว่าดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าได้อย่างแท้จริงได้นะคะการควบคุมตัวเองนะคะเริ่มต้นที่ตัวเองไม่ได้เริ่มต้นที่ผู้อื่นนะคะเริ่มต้นโดยการใช้คำพูดที่เสริมสร้างผู้อื่นเช่นการให้กำลังใจ การแบ่งปันความจริงด้วยความรักมนุษย์เรานะคะสามารถพูดว่าคนอื่นได้อย่างคล่องแคล่วนะคะแต่การดูดน้ำใจนะคะการพูดน้ำใจเป็นเรื่องที่ยากนะคะดังนั้นนะคะเราควรที่จะฝึกฝนตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะคะเพื่อที่เราจะสามารถควบคุมลิ้นที่เป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุดของเราและใช้มันเพื่อที่จะเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้นะคะ พระเยซูคริสต์เองนะคะทรงควบคุมคำพูดของตัวเองนะคะพระองค์ไม่เคยได้เอ่ยปากว่าคนอื่นหรือว่ากล่าวร้ายคนอื่นนะคะแม้ว่าคนนั้นจะถูกเรียกว่าคนบาปหรือคนที่ทำบาปก็ตามนะคะพระองค์กลับหนุนใจและก็ให้พวกเขาได้กลับมาหาพระเจ้านะคะพระองค์ทรงควบคุมการพูดและการใช้ถ้อยคำนะคะเพื่อที่จะเสริมสร้างคนรอบข้างนะคะในครั้งหนึ่งที่มีหญิงคนหนึ่งที่ล่วงประเวณีนะคะหลายคนกล่าวโทษว่าเขาเป็นคนบาปนะคะและจะต้องถูกขว้างหินตายตามอย่างบัญญัติของโมเสสนะคะแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้กล่าวคำพูดออกมาที่จะทำร้ายหรือว่าจะกล่าวคำพูดออกมาที่จะทำให้ชีวิตของหญิงคนนี้ถูกแย่งชิงไปนะคะแต่พระเยซูคริสต์ทรงพูดคำหนึ่งที่ทำให้หลายคนรู้ถึงความผิดของตัวเองนะคะและพระองค์ทรงพูดกับหญิงคนนี้ว่ากลับไปและอย่าทำบาปอีกและพระองค์ไม่ได้ยึดถือโทษของเขานะคะ การเลี้ยงดูคนนะคะพระองค์ทรงเลี้ยงดูด้วยความรักและก็พูดด้วยความรักนะคะพระองค์ทรงมีเมตตาและเปี่ยมด้วยความเมตตาและความรักนะคะและสุดท้ายนะคะพระองค์ทรงเผชิญการทดลองต่างๆนะคะและพระองค์ไม่เคยใช้ลิ้นของพระองค์เองทำให้การทดลองนั้นดึงพระองค์ลงไปนะคะแต่พระองค์ทรงดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องและเป็นที่พอพระทัยตามอย่างของพระเจ้านะคะ ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่แท้จริงนะคะคือการฟังการระงับความโกรธและการลงมือปฏิบัติตามคำสอนของพระวจนะของพระเจ้านะคะเราควรดำเนินชีวิตด้วยความรักความสงบและเชื่ออย่างเต็มที่ตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์นะคะในการดำเนินชีวิตนะคะเราไม่ได้เป็นข้อบังคับนะคะพระคัมภีร์ไม่ได้บังคับเรานะคะแต่เป็นแนวทางให้เราไปในทางที่ถูกต้องไม่มีใครสามารถมาบังคับเราได้นะคะถ้าเราไม่เลือกทางเองนะคะวันนี้นะคะ3จอในการดำเนินชีวิตจอแรกคือฟังอย่างตั้งใจจอที่2คือจงประพฤติตามอย่างพระวจนะของพระเจ้าและจอสุดท้ายนะคะจงควบคุมลิ้นของตัวเองนะคะทั้ง3นี้นะคะไม่สามารถจะบอกด้วยจาก ปากของมนุษย์เองนะคะแต่มาจากพระวจนะของพระเจ้านะคะให้เราดำเนินชีวิตตามอย่างพระเยซูคริสต์และตามอย่างพระวจนะได้สอนกับเรานะคะ My body is my choice แต่ถ้าไม่ถูก choose แปลว่าเราไม่ได้อยู่ใน choice นะคะร่วมใจอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงในวันนี้3จอในการดำเนินชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะเป็นคำสอนที่มาจากพระวจนะของพระองค์ขอพระองค์ที่จะทรงย้ำเตือนเราที่จะระลึกถึงพระบัญญัติของพระเจ้าและระลึกถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อเราและแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่ทรงดำเนินชีวิตก่อนเราให้เราที่จะปฏิบัติตามพระองค์เพื่อที่เราจะถูกเรียกว่าเป็นสาวกและเป็นลูกของพระองค์อธิษฐานฝากมอบช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน